เด้อเด้อ
มีใครมาห้องวะ นี่เอาลมปานออกละ
อืม ปา
เอาเอาเอา เอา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 โอ้โอ้ตายตายกู ลมปานออกหลายโพด
เหมือนจะบ่มีครับ
มันบ่มีแล้วมันย่านเฮา บ่กล้าเข้ามาเนี่ย เฮ้ย โอ้ตกใจเบิด มาได้มันยิงอยู่นี่อยู่เด้เมื่อกี้
Help!
นั่นว่าละตัว
เฮ้ย เฮ้ยช่วยแล้ว
ว่าละตัว หายสองบ่หรือหายหนึ่ง
เออเออเออรถติดรถติด
อยู่หม้องใดล่ะสิ
จารีผู้โชคร้าย
I'm recalling a teammate. Thanks.
มันน่าจะออกมาจากเมืองครับ
อ๋อขึ้นรถขึ้นรถแล้ว อืม
อืมไม่ใช่ละ
วู้ คือโดดลงมาครับว่ามันเอาเหมือนมันเอารถออกอะแต่บ่รู้ว่าจอดไสเด้อ อืม หลังกับมาวะ เออจะไปไสหนอคน เป่าสิเป่าสิมีเลย เฮ้ยมันวนเออเออเออ
อ่าบ้านชุบครับ บ้านชุบกับผมมันมาชุบหมู่มัน
บ้าเอ้ย มันสิลงมาใส่วะ ไหนยามบ้านชุบมันไอ้ครับ เนี่ยครับไปใส่หรือปิดไหม คุยสาวบ่
ไปโอ้ยไปแล้วโอ้อยู่ผู้เดียวไปไปเลยสิเคเลยเคเลย มาชุบเลย เก็บครั้งแล้ว
อ่าเขาจะจอดหินบนอยู่อาจารย์
เออเล่นเล่น
เขาเลยเขาเลยเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหินหิน
สวย
มันนี่มึงไหนอะ
ที่นี่ที่ผม
Mark the location.
โอ้เจ็บเจ็บเพียงเจ็บเพียงเอาเลยเอาเลยอยู่หินอยู่หินเจ็บเพียง
โอ้บนล็อก
Watch out!
นี่
สวยน็อก
มันปึกว่าซั่นซื้อโอ้ เฮ้ยน้าควายน้าควาย สวย
น้อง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 
เอาลงครับ เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
สวยครับ
เบิด
สวย
เฮ้ย
เออ
สวยครับ กุตีเลย
อืม เดี๋ยวสมัครสมานสามัคคีกันสิแหม่เล่นเกม
เอ้ยผมเปิดเพลงซื้อๆดิ
นี่นี่เปิดไหม
เออเพิ่นผู้รีเปิดไว้เบิดแมปแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวไปหักเขียวบักนี้ก่อนมันคือคมแท้ เฮ้ยผู้ใดซื้อคือข่อยเดดีผมมาสั่นแต่ว่าต้องพม่า
แมนครับ
เห็นบ่
พม่า
มึงเป็นเอฟซีกูบ่หรือจังได
เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ พม่าเมื่อกี้
โอ้มึงเอฟ
ดีผมประสัน
น้องกับไปเจ้า
มึงเป็นเอฟซีกูติ
ตาย
โอ้ก็ตั้งซื้อคือกูโพดมึงตายซ้ำฮะมึงเอ้ยว่าสิเจอกันนี่ก็บ่ได้เจอ เขียนคือกันเป๊ะเลยเด้ นั่นในบางทีผมยังอยู่อยู่นั่นเห็นบ่เห็นซื้อบ่ เฮ้ยบางทีผมอยู่อยู่
ผมไม่ได้เบิ่ง
เฮ้ยบางทีผมอยู่อยู่
อาจารย์ต้องไปขามาได้นี่มัน
เออเออ
เลียนแบบอาจารย์
เออนี่ถามมันมึงนั่นดิบางทีผมเห็นบ่เห็นบ่บางทีผมเห็นบ่
นี่ทั้งนั้นทั้งนั้น
เฮ้ยหลังหลังไปไปไปออกก่อนออกก่อนออกก่อน นี่ละแกล้งบางทีผมนี่ละเบิ่งล่ะ ยามอยู่หั่นล่ะเอาขอวงก่อนก็ได้
เขาไปเรียนเขานะ
Watch out!
เนี่ยมันอยู่นี่ดักมันก็ได้ดักนี่ก็ได้ตัวเรื่องเดียว
ได้ได้ทางนี้ก็ได้
ตัวหลังเสียเท่าบ่ทนล่ะ เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว
Watch out!
โอ้คือหลายแท้ เออ
ครับ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เอ้ยบักดีผมถึกแล้วบักดีผมถึกแล้ว
ไม่ดอกไม่ดอก
บักดีผมถึกบักดีผมถึก ดีผมสองดีผมน็อกน้ำกัน
ถูกแล้วครับ
วงวงมา
<laughs>
เจ้าพบกันบ่
มันอยู่ใช่ครับอาจารย์
มันเดี๋ยวนี้เราบักดีผมก็ได้แต่ว่ามันนอกแล้วมันนอกแล้วเขาเขาวงเขาวงเขาวง มันซ่าผู้ได้มาเสียบตาเถี่ย
อ๋อระเบิดติดรถเหรอ
ไป ไปไป
เอาเอา
ไปไปไปมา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 อย่างนี้พอแล้วพอแล้ว
มาต้องโจกแล้ว
อย่างนี้มามาพอพอพอ มันยกของอยู่ โอ้ยโหดเว้ย
เครื่องไม้คาเนาะ เครื่องไม้คาเนาะ
เงินก็ได้
เสียเรื่องเป็นเรื่อง
จกกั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 กอยู่เว้ย
เครื่องไม้ คาเนาะ
โหด
<laughs>
ไม่กลางคาเนาะ
บาง บางทีผมบางทีผมมันหลอดกลับมาบ่นี่บางทีผมอะ โอ้แต่ว่าเขาต้องเข้าวงเด้ ไปบ่เอาเอารถคันใหม่
เล่นน้อยๆออมซ้าย
Watch out!
เอารถบ่ล่ะ โอ้กู ก็
Watch out!
ได้นะ
กูก็โยนยาถิ่มเนาะห่ามึงเอ้ย เป๊ปซี่ตัวนี้โอ้ยมัน
Marked a location.
ไปปะไปปะ
ใช่ล่ะเดี๋ยว
ไปอาจารย์
กูใหญ่นี่ขึ้นไปฮอดพุ่นล่ะ
เข้าวงกัน
ไว้เดี๋ยววะ
ได้เลยยี่
โดน
มาเนี่ย
เกินเกิดเออ มันขี่ข้าดากได้เดี๋ยวนี้ขึ้นรถซื่อๆก็ได้
Watch out!
มีตัวสมบ่
ไปมาหยัง
ผมกำลังบีบ
เออ อุ้ยเหลือหลายอยู่เด้นี่สองสามตีเด้ โอ้แต่ว่าเขา บ้านขี้ตะไคร่ได้เปรียบเลยนี่ข้างหน้าเขาเนี่ยนั่นบ่
อยู่ในเมืองไปว่า
อืมอืมเขาเรียนเขาเรียนเขาเรียนบ้านได้ได้เปรียบเหรอ เฮ้ยนั่นดินั่นดิมันปะทะกันปะทะกันเขาไปบ้านขี้ตะไคร่นี่ก็ได้เออ
Watch out! Marked a location.
เพื่อนบ้านขี้ตะไคร่บ่ เดี๋ยวถ้า
โอ้ยยันมันโลดไปว่า
ยัดบ่ไปไปยัดสั่นในมิดวงเขามิด
Watch out!
เอามันเร็วๆไปด้วย
อยู่หม่องใดละปัญหามา เฮ้ย
สวย มีพวกปลาสโมกเขาวงครับ
Watch out!
นี่วางมั้ย
Watch out!
ใช่เหรอ
อ่านอกวงเหลือด้วย
Watch out!
ต้นไม้ครับ
มันมันมีตัวตั้งหัวเขาตัวหนึ่ง
Watch out!
นั่นวะ
สวย
Help!
เฮ้ย
โอ้ใช่นี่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  เขาดิเขาดิ
Marked a location.
โหถูกซ้ำเลยบ่ เข้าเลยปะ
เอาสองนอกสอง
สองเรื่องสองสอง
เลซี่คือซ้ายเลซี่เออคือซ้าย
ซ้ายไป ซ้ายไปเลยเออ ริมซ้ายไปเออริมซ้ายไป
มันเหลือตัวเดียวที่เรียนได้อะ
เดี๋ยวมันชุบ
มันจบกันไหนบ่
บอบอบอ
โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ดันเลยดันเลยดันเลย
สี่ขึ้นเลย
Help!
เออเออต้นไม้เจ็บหนึ่งครับ
สว
สวย
ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดทีมงาน
สุดจัด
ปักทั้งหลังคาเลยพวกนี้ปักอะไรวะ
ไปปลาไก่ร้ายปลาไก่
ไหน พวกปลาน้ำมูเนี่ย
มันคือปากบ่ได้
Victory belongs to us.
อ่าโอ้บักดีหมมึง ตามล่าบักดีหม สวย โอ้บักบักกบเขียวมันหอนเว้ยเฮ้ย
มาทันเท่ามาทันเท่า
ข่อยข่อยที่บ่ทันเขา
นี่ป้อง
Marked a location.
ป้อง เออเอามันก็ยิงรัด กูมันหัว
โลกไปเดียวๆครับไป
เดี๋ยวผมมาแม่ผมเดี๋ยวผมมันหู้นี่มันหู้นี่
Help!
โอ้ย
ผมมาแม่มันหู้นี่
Marked a location.
อยู่ไสล่ะพยายาม
ไปแล้วเลย
รอดเดี๋ยวจะชอบแล้วเปรี้ยวยังอ่ะ
เรือจะเดียวเหมือนเดิม
เดี๋ยวพยายาม
ตามเดี๋ยวพี่ตาม ไป
มันมาหลายแท้ มาทีมงานมายัง มายัง
เอาละครับ
ผู้ใด อืม
รู้
มัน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 มีตัวหนึ่งน้ำข่อยเด้ออยู่ทั้งหัวข่อยแหละ
มันตกตกตก
นี่นี่มามาอยู่นี่
นี่ครับ
นี่ ไปลงมาวะเข้าบ่โอ้ย
ที่มาครับ
มันนี่หัวบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะเอาบ่แม่นเออแม่นอยู่ตัวละโอ้ย
แล้วมันมีเรื่องโอเค
บ่แม่นว่าซั่น ว่าสิว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมาหมุนมาหมุนมา ชั้นสองชั้นสอง
จะรีบ
ชั้นสองชั้นสอง
โอเคครับ
Marked a location.
เก็บ ไฟไหม้ไฟไหม้แล้ว เก็บ
แล่นตามมันอาจารย์
มา
ครับกลางตาม
อุ้ย
โอ้
เอ
เออเกือบ
อ เออ สวยสวยสวย เก็บของมันบัด มา เนียดก็ไปยังบ่ตายอยู่เว้ยมันปวดครับหัวนี่ ไงลี่ไงลี่ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นให้โอกาสผู้อื่นเนี่ย เขาฝ่าฟันอุปสรรคมากตั้งหลาย เดี๋ยวมาจกเอาจกเอาอย่างดี ผู้อื่นเขาเสี่ยงชีวิตกัน
จารีลืมเปิดไมค์เปล่านะจ๊ะ
เหลืออะไร เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยมันยิงมากพี่มันตกใจ
สวย เออเออ
เอออุ้ยคือแม่นเถอะ โอ้โห
ทางมันทางมัน
อยู่หม้องใดทีมงาน
Watch out!
โอ้ยอยู่หม้องบนบ่
ยังอยู่รอดอยู่ครับอาจารย์
Watch out!
เฮ้ย งานเขากู
เออโอ้ยมาแล้ว สวยอาจารย์ สุดจัด
นี่
สวยครับ
มันมาชูกันมาชูกัน อุ้ยเจ็บแห้งข่อยเจ็บแห้ง มาเลยมาเลย เน็ต
น้องหนึ่งจัน
มันอยู่สองฝั่งว่ะ
สวย ผมซ้ำก่อน
เบื่อแล้วบ่ เฮ้ย เก็บของไว้เฮาตัวนี้
การเข้าทำ
เด็กผู้พี่เหรอ
<laughs> สุดจัด
ไปบ่เฮาเดี๋ยวของกันเด้สู้ไปหำบ่
โอเคครับ
Watch out!
หึ เอาเขาเลยพี่ลี่
Watch out!
เฮ้ยหลัง โอ้ แม่นบ่ล่ะ เป็นแต่เสียเปรียบสิเล่นอยู่นี่ บ่ได้อยู่ดิ โอ้เสียเปรียบแฮงว่ะ
Watch out!
เดี๋ยวๆ
เอาต้นไม้ครับ โอ้ยมันหลบ อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนครับ
Marked a location.
ตัวหนึ่งหลังต้นไม้
Marked a location.
บ่เห็นเว้ย เฮ้ยโอ้หลายทางว่ะ เข้าเข้าในดีกว่าเข้าในดีกว่า ว่าถือบ่ล่ะเฮาเล่นอยู่นี่
มันสโมก
เนี่ยโดดลงมา
Marked a
จะวิ่ง
โดดลงมาแล้ว
location.
โอ้โดดลงมาเพียบเลยว่ะ ตรงเนี้ย
Marked a location.
อ๋อแสดงมันไปชุบเลยครับ
อืม นิ่งไว้ก่อนเฮา เฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้เลยตอน สวย
อ้าวนอกตรงนี้นอกครับ
Watch out!
โอ้ยหำคือหลวงอยู่เจ้า ไปแล้วนะปะ
เออ
Help!
กระลุงหามีบ่
โอ้ย
โอ้คุณมันยืนยอดยอดคุณอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Marked a location.
ก็หลังหิน
Marked a location.
โอ้คือหลายเถอะ
เฮ้ยรถไฟ
หลายหลายหลาย
Watch out!
เดี๋ยวปืนขอแม่นเถอะละ
รถระเบิดตัวนึง
Watch out!
นอกหนึ่ง เฮ้ยหลัง
สวยครับ
เฮ้ยโอ้โห คำนะคำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชุบชุบเจ้าของเลย เน็ตเน็ต โอ้โห เอาแล้วคนผู้เดียวสมบ่
Awesome.
โอ้โห
แมนครับ
คำเนี่ยคำเนี่ยอยู่ บ่ได้เบิ่งมันฟีด โอ้มันหลอบด่านเลยวะ ใจร้อนพูดเมื่อกี้